อ้อยพันธุ์คั้นน้ำครับ พันธุ์สุพรรณ 50 ปีนี้เป็นปีที่ 2 ครับ ตอที่ 2 มีแต่ลำใหญ่ๆ ครับ ปลูกเพื่อขยายพันธุ์ แล้วก็จำหน่ายพันธุ์ หลายครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ปลูกแกมกับป่ายางครับ มีแต่ลำใหญ่ๆ ครับ นำไปขยายพันธุ์แล้วครับ ที่เหลือนี่คือตอที่ 2 ตอที่ 2 ลำใหญ่ครับ ตอที่ 2 ลำใหญ่ใหญ่ครับ ปลูกเพื่อขยายพันธุ์แล้วก็จำหน่ายตอพันธุ์นะครับเด้อ มีหลายครับปีนี้ กะว่าสิได้คั้นน้ำขายพุ้นล่ะครับ คั้นน้ำจำหน่าย ปลูกแกมกับต้นยางนาครับ ต้นยางนา ป่ายาง ตอที่ 2 ลำใหญ่ครับ ลำใหญ่ หวานครับ กรอบ กรอบหวาน ชมไปนำกันครับ ปลูกแกมกับต้นยางนา ต้นยางนาก็ได้ผลแล้วครับ ต้นใหญ่แล้ว ก็สิได้กินเห็ดแล้วครับ ต่อไป ยางนาก็ต้นใหญ่ต้นสูงแล้วครับ เบิ่งครับ อ้อยลำใหญ่สะออนหลาย สะออนลำครับปีนี้ เป็นปีที่ 2 ลำใหญ่ครับ ลำใหญ่ เบิ่งดูครับ สางหลางอยู่ หลายครับ ปลูกแกมกับต้นยางนา เป็นสวนผสมครับ มีต้นกล้วย ต้นบักพร้าว ต้นอ้อยอยู่นำกัน หลายสิ่งหลายอย่าง มืดอือคือรถครับ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ด้วยกันครับ เบิ่งดูครับ